ดวงราศีเมษต้อนรับวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้เหมือนเป็นการเปิดประตูใหม่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนต่างพากันโรยพรลงมาให้กับคุณอย่างพร้อมเพรียง พลังงานจากดวงดาวที่เคลื่อนไปข้างหน้า สอดประสานกับแรงบุญเก่าที่คุณสั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นการทำความดี การช่วยเหลือผู้คนหรือแม้แต่การอธิษฐานในวันที่หัวใจอ่อนล้า สิ่งเหล่านั้นได้ถูกจักรวาลเก็บสะสมไว้เป็นคลื่นแห่งบุญ และในช่วงต้นเดือนใหม่นี้ คลื่นบุญนั้นกำลังแผ่ซ่านออกมาเป็นเกราะคุ้มครอง และเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ชีวิตของชาวราศีเมษก้าวไปสู่เส้นทางที่สดใสกว่าที่ผ่านมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยตั้งจิตอธิษฐาน หรือฝากความหวัง ไม่ว่าจะเป็นองค์พระเทวดาประจำตัว หรือแม้แต่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ กำลังทำหน้าที่ส่งสัญญาณและพลังแห่งความเมตตาให้คุณ เหมือนมีคนผลักคุณไปข้างหน้าอย่างอ่อนโยน ให้พ้นจากอุปสรรคที่ติดค้างในช่วงเดือนที่ผ่านมา และพลังเหล่านี้จะไม่เพียงแค่ทำให้คุณพบหนทางใหม่ๆ แต่ยังช่วยให้เรื่องราวที่เคยติดขัดค่อยๆคลี่คลายกลายเป็นเรื่องที่คุณจะหันกลับไปมองด้วยรอยยิ้ม บุญเก่าเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่คุณเคยหว่านลงไปในผืนดินแห่งชีวิต บางครั้งคุณอาจจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยทำสิ่งดีอะไรไว้ แต่ในห้วงเวลานี้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นได้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ กำลังออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสการเงิน หรือแม้แต่คนดีๆที่จะเดินเข้ามาในชีวิตทุกสิ่งล้วนเป็นผลพวงจากการกระทำในอดีตที่กำลังกลับมาส่งผลให้เห็นอย่างชัดเจน วันที่ 1 กันยายนจึงไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนวันเวลา แต่เป็นเหมือนการเปลี่ยนพลังงานของชีวิต ชาวเมษจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ความสบายใจ และความมั่นใจที่เกิดขึ้น โดยไม่ทันตั้งตัว เหมือนมีแรงบางอย่างมาบอกคุณว่า ไม่ต้องกลัวแล้วฟ้ากำลังเปิดทางให้ และถ้าคุณตั้งใจทำความดีต่อไปอีก แม้เพียงการอธิษฐานเล็กๆ หรือการช่วยเหลือใครสักคนก็จะเป็นการต่อยอดบุญใหม่ให้ไหลรวมกับบุญเก่า กลายเป็นพลังมหาศาลที่ยิ่งดึงดูดสิ่งดีเข้ามา ช่วงเวลานี้จึงเหมาะแก่การน้อมจิตระลึกถึงบุญที่เคยทำ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครอง และใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะคลื่นบุญกำลังหนุนให้คุณก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คุณจะพบว่าทุกก้าวที่เดินต่อไปข้างหน้า เต็มไปด้วยความหวังและความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้โดยแท้จริง บุญเก่าที่เคยทำไว้ทั้งการทำทาน ช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้กระทั่งคำอธิษฐานจากใจจริงในยามทุกข์ ได้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิต การเงินที่เคยติดขัดเริ่มเห็นแสงสว่าง และในวันนี้โดยเฉพาะจะมีสัญญาณเล็กๆ ให้คุณได้ชื่นใจเช่นได้ของฟรี โดยไม่คาดคิดมีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามา หรือแม้แต่เรื่องการเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ได้ลาภเล็กๆ ไปจนถึงลาภใหญ่ ราศีเมษเป็นราศีแห่งความกล้าและความไม่หยุดนิ่ง เมื่อพลังบุญหนุนหลังในวันสำคัญแบบนี้ ยิ่งทำให้ความพยายามของคุณไม่สูญเปล่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหมือนส่งสัญญาณหรือแรงบันดาลใจบางอย่างให้คุณหยิบจับสิ่งที่ใช่ในเวลาที่ถูกต้อง สำหรับใครที่คิดจะลองเสี่ยงดวง ตัวเลขที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันของคุณไม่ว่าจะจากป้ายทะเบียนบ้าน เบอร์โทรศัพท์ หรือแม้แต่เวลาที่บังเอิญเหลือบมองนาฬิกา อาจกลายเป็นตัวนำโชคที่มอบผลลัพธ์เกินคาด คลื่นบุญในวันขึ้นต้นเดือนใหม่นี้ยังเป็นเหมือนเกราะป้องกันไม่ให้พลังร้ายเข้ามากระทบกับโชคลาภของคุณ แม้จะมีอุปสรรคเล็กน้อย แต่จะถูกเบี่ยงเบนออกไปอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้คุณยังคงได้รับผลดีมากกว่าผลเสีย และยิ่งถ้าช่วงเช้าของวันคุณได้ตั้งจิตอธิษฐาน หรือทำบุญเล็กๆ เช่น การใส่บาตรการให้ทานกับสัตว์ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น จะยิ่งทำให้แรงบุญหนุนเสริมพลังโชคลาภอย่างมหาศาล ดังนั้นวันที่ 1 กันยายนนี้ สำหรับชาวราศีเมษถือว่าเป็นวันแห่งโชคลาภที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนด คุณจะได้ทั้งความสบายใจ และโอกาสใหม่ๆที่ทำให้ยิ้มออกได้อย่างเต็มหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เงินทองที่หล่นทับ หรือโอกาสทางการงานที่ส่งผลให้รายได้เพิ่มขึ้น ล้วนแล้วแต่เป็นผลพวงของบุญเก่าที่กำลังเบ่งบานในวันนี้อย่างแท้จริง ดวงการเสี่ยงโชคของชาวราศีเมษในวันที่ 1 กันยายนนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิด ประตูโชคลาภกำลังโอบรับคุณอย่างชัดเจน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาผู้คุ้มครองต่างพร้อมใจกันโปรยพรให้พลังบุญเก่าที่คุณสั่งสมมาทั้งหลายได้แสดงผล เหมือนกับว่าในวันขึ้นต้นเดือนใหม่นี้ จะมีพลังลี้ลับบางอย่างดึงดูดให้คุณกล้าลอง กล้าที่จะเสี่ยง และผลลัพธ์ที่ตามมานั้นมีเกณฑ์สูงที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี รางวัลสำคัญเช่นนี้ หากชาวเมษตั้งจิตอธิษฐานก่อนออกจากบ้าน หรือเอ่ยคำขอบคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนับถือ จะยิ่งเป็นการเปิดประตูบุญ ให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น การเสี่ยงโชคในครั้งนี้อาจมาในหลายรูปแบบ ไม่จำกัดแค่ลอตเตอรี่เท่านั้น บางคนอาจได้ลาภจากการซื้อขายการลงทุนเล็กๆน้อยๆ หรือแม้แต่การได้รับของขวัญของฟรีแบบไม่คาดฝันถือเป็นนิมิตที่ดีที่บอกชัดว่า บุญเก่ากำลังทำงานอย่างเข้มข้น ตัวเลขที่ผ่านเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่คุณเห็นซ้ำๆหลายครั้ง เลขทะเบียนรถบ้านเลขที่หรือแม้แต่เวลาบนหน้าปัดนาฬิกาที่บังเอิญตรงพอดี อาจกลายเป็นสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกคุณให้ลองนำมาใช้ในการเสี่ยงโชคในงวดนี้ เพราะพลังบุญเก่าเหมือนกำลังดันคุณให้ได้มากกว่าที่คาดคิดที่สำคัญ วันเสี่ยงโชคนี้ยังเป็นช่วงที่คุณควรระวังเรื่องใจร้อน หรือการรีบร้อนเกินไป หากเลือกจะเสี่ยงต้องใช้สติและพิจารณาด้วยความสงบ ไม่ใช่อาศัยเพียงความโลภหรือความหวัง เพราะโชคลาภที่จะได้มาจะเกิดขึ้นเมื่อจิตใจ คุณตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของบุญ และการอธิษฐานอย่างบริสุทธิ์ใจ ในวันนี้โชคลาภจะไม่มาในรูปแบบธรรมดา แต่มีพลังบางอย่างที่ดึงดูด ลาภใหญ่เข้ามา เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังยื่นมือหยิบดวงดาวที่ส่องสว่างมาโรยลงบนเส้นทางชีวิตของคุณ สำหรับบางคนการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ อาจนำไปสู่เงินก้อนใหญ่ที่ไม่เคยคาดคิด ถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตจากธรรมดาสู่ความมั่งคั่งแบบฉับพลัน มีเกณฑ์สูงที่จะถูกรางวัลใหญ่ ระดับ 10 ล้าน หรือมากกว่านั้นเหมือนบุญเก่าที่รอเวลาส่งผลมานาน กำลังแสดงฤทธิ์ในวันขึ้นต้นเดือนใหม่นี้ สิ่งที่ทำให้พลังนี้เข้มข้นขึ้นคือใจที่บริสุทธิ์ และศรัทธาที่คุณมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากเช้าวันที่ 1 กันยายน คุณได้ตั้งจิตไหว้พระอธิษฐาน หรือแม้เพียงการขอบคุณฟ้าดิน และผู้มีพระคุณ โอกาสแห่งโชคมหาศาลจะยิ่งชัดเจนขึ้น คลื่นบุญจะดึงดูดตัวเลข นำโชคเข้ามาในชีวิตแบบน่ามหัศจรรย์ คุณอาจเจอเลขซ้ำๆเห็นเลขในความฝัน หรือได้ยินใครบางคนพูดถึงเลขนั้นซ้ำหลายครั้ง ซึ่งนั่นคือสัญญาณตรงจากเบื้องบน บุญเก่าในช่วงเวลานี้จะไม่เพียงแค่เปิดโอกาสให้ได้เงินล้าน แต่ยังทำให้ชีวิตของคุณก้าวพ้นเคราะห์ที่ค้างคามาเป็นเวลานาน เหมือนกับว่าฟ้ากำลังปิดประตูความลำบาก แล้วเปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง ให้คุณเดินเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยเงินทอง และความสุข เลขเสี่ยงโชค เฉพาะสำหรับชาวราศีเมษในงวดวันที่ 1 กันยายนนี้ถือว่าแรงมาก เพราะเป็นตัวเลขที่เชื่อมโยงกับพลังของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำราศีเมษ และยังสอดคล้องกับแรงบุญเก่าที่กำลังส่งผลชัดเจนเลขเหล่านี้จะเป็นเหมือนกุญแจไขประตูโชคลาภที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดวางไว้ให้ เลขเด่นนำโชคได้แก่ 1 9 7 เลขคู่เสริม พลังได้แก่ 1 9 9 1 9 7 7 9 1 7 7 1 เลข 3 ตัวที่ควรจับตาเป็นพิเศษ ได้แก่ 1 9 7 7 1 9 9 1 7 เลขเหล่านี้ สะท้อนถึงพลังเริ่มต้นใหม่ เลข 1 พลังบุญเก่าและการปลดล็อกโชคใหญ่ เลข 9 และพลังแห่งความสำเร็จจากการเสี่ยงโชค เลข 7 เมื่อรวมกันจึงกลายเป็นพลังงานที่เสริมแรง ส่งให้ราศีเมษมีโอกาสดึงดูดโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน หากจะลองเสี่ยงโชค อย่าลืมอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นพระประจำบ้านศาลพระภูมิเจ้าที่ หรือแม้แต่เทวดาประจำตัว เพราะพลังศรัทธาที่บริสุทธิ์จะยิ่งเสริมให้ตัวเลขเหล่านี้ทำงานได้อย่างเข้มข้นมากขึ้น ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านงวดนี้ได้สัมผัสโชคใหญ่ ดึงดูดเงินล้านเข้ามาจับตัวเลขใด ก็ให้กลายเป็นทอง รับลาภก้อนโตแบบไม่ทัน ตั้งตัวเฮงรวยปังสมดังที่ตั้งใจไว้ เคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมษก่อนการเสี่ยงโชคในวันที่ 1 กันยายนนี้ คือการเสริมพลังบุญให้แน่นหนาเพื่อให้คลื่นบุญที่กำลังหนุนอยู่ แล้วมีพลังยิ่งขึ้นไปอีก ก่อนออกจากบ้านในเช้าวันหวยออก หากมีโอกาส ควรไหว้พระเก้าวัด หรืออย่างน้อย จุดธูปบูชาพระในบ้าน ตั้งจิตอธิษฐานด้วยใจสงบระลึกถึงบุญเก่าที่เคยทำมาพร้อมอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง เชื่อกันว่าจะช่วยเปิดประตูโชคลาภให้กว้างขึ้นอีกหลายเท่า อีกหนึ่งเคล็ดลับง่ายๆ คือทำบุญกับสัตว์ เช่น ให้อาหารนกปลาสุนัขแมว หรือแม้แต่การวางน้ำดื่มให้ผู้คนหรือสัตว์จรจัด เพราะการให้ทานเล็กน้อยในวันสำคัญแบบนี้ จะกลายเป็นแรงบุญที่ส่งผลไวอย่างน่าอัศจรรย์ และทำให้การเสี่ยงโชคของคุณมีโอกาสสมหวังมากขึ้น สิ่งที่ควรพกติดตัวในวันหวยออกสำหรับราศีเมษ คือเหรียญ1 บาท หรือแบงค์20 บาท ที่ผ่านการอธิษฐานหรือแตะบูชาพระประจำบ้าน พระเครื่องของคุณ เหรียญหรือธนบัตรนี้จะกลายเป็นตัวแทนแห่งทรัพย์ คอยเรียกเงินทองและโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และท้ายที่สุดนี้ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่าน ผู้ที่กำลังรอฟังคำทำนายได้พบเจอแต่สิ่งดีงาม โชคลาภก้อนใหญ่เงินทองไหลมาไม่ขาดสายใคร ที่เคยลำบากขอให้ได้พบแสงสว่าง ใครที่เคยติดขัดให้ได้พบทางออก บุญเก่าที่คุณเคยทำมา ขอให้ส่งผลเต็มกำลังให้ได้สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ โดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงโชคในงวดนี้ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา และครูบาอาจารย์ทั้งหลายโปรด เปิดทางให้ชาวราศีเมษถูกรางวัลใหญ่ มีเงินล้านเข้ามาชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่มั่งคั่ง ร่ำรวยสุขกายสบายใจ ตลอดไป และถ้าคำทำนายนี้ตรงกับหัวใจของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคำทำนายดวงชะตาที่จะมอบพลังบุญ พลังใจ และโชคลาภให้กับคุณในทุกๆงวดค่ะ